น้อง มานี่หน่อย นายตอบฉันมาสิว่าอาหารในถ้วยเนี่ยมันหายไปไหนหมด
เอออาหารหายเหรอครับคุณผู้หญิง แต่เมื่อกี้ตอนที่ผมมาเสิร์ฟมันก็ยังมีอยู่นะครับ
แล้วฉันจะไปรู้กับแกได้ไงวะฮะพอฉันเดินกลับมาเนี่ยอาหารมันก็หายไปแล้วหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยแกเอาจานเปล่ามาเสิร์ฟให้กับพวกฉันฮะ
หรือว่า แกเป็นคนขโมยอาหารไป
ไม่ใช่นะครับ ผมไม่ได้เอาไปนะครับ
ถ้าเกิดว่าแกไม่ได้เอาไปเนี่ยแกก็ไปทำอาหารใหม่มาเสิร์ฟพวกฉันสิ หรือว่าจะรอให้พวกฉันเนี่ยไลฟ์สดประจานร้านแกซะก่อนล่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวอ้ำอ้ำยังอึ้งอยู่ได้มีอะไรก็พูดมาดิวะหรือจะให้พวกฉันเนี่ยประจานร้านแกเอาไหม
ครับครับผมขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมรีบไปเอาอาหารมาเสิร์ฟให้นะครับ คุณลูกค้ารอสักครู่นะครับ นิวเยียโต๊ะ8ยังไม่ได้อาหารเลย
อะไรนะ จะเป็นไปได้ไง ลูกค้าสั่งแกงไก่ใส่มะเขือ สเต็ก สปาเกตตี้ ฉันก็เพิ่งทำแกงไก่ใส่มะเขือ ให้นายเอาไปเสิร์ฟเมื่อกี้ไง
ก็ใช่ไง ฉันก็เอาไปเสิร์ฟตามปกติ แต่พอฉันเดินกลับมา ลูกค้าเรียกให้ฉันกลับไปดู อาหารก็หายไปหมดเลย แถมลูกค้ายังเอามือถือขึ้นมา บอกว่าจะถ่ายประจานร้านเราอีก
ฮะ อะไรนะ จะถ่ายประจานร้านเราเหรอ
ใช่ ฉันสาบานเลยว่าตอนที่ฉันเอาไปเสิร์ฟอ่ะ อาหารยังอยู่เต็มจานอยู่เลย เราจะเอาไงดีวะ
เอางี้ ลูกค้าสั่งแกงไก่ใส่มะเขือ สเต็ก แล้วก็สปาเกตตี้ใช่ไหม นายรออยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวฉันรีบทำใหม่ให้เลย
มันจะดีเหรอวะ เขาจะนายรู้ว่าเราเสิร์ฟอาหารซ้ำทั้งที่เราเสิร์ฟไปแล้ว เราจะไม่โดนว่าหรอ
หรือว่านาย อยากจะรอให้ร้านเราโดนไลฟ์สดประจานก่อนล่ะ แบบนั้นเราก็ซวยกันหมดแล้วสิ
ก็จริงของแก งั้นแกรีบทำเลย เดี๋ยวฉันออกไปรับออเดอร์ก่อน
เนี่ยแกมาช้านะฉันนั่งรอแกเนี่ยจนลากจะงอกแล้ว
เอารีบวางดิวะยืนบื้ออยู่ได้
ครับครับขอโทษครับคุณลูกค้า
เร็วๆสิ เดี๋ยวคนมาเห็นแล้วก็ซวยกันหมดหรอก
ก็รีบอยู่นี่ไงพี่ แต่แกลลอนมันจะเต็มแล้วแป๊บหนึ่งดิ
เฮ้ย ช้าๆคุมผ้าด้วย
น้องๆมานี่ดิ
มีอะไรเหรอครับคุณลูกค้า
แหกตาดูดิ
เฮ้ย นี่มันอะไรกัน คุณลูกค้าครับ เมื่อกี้ตอนที่ผมมาเสิร์ฟอาหารยังเต็มจานอยู่เลยนะครับ
งั้นแกก็บอกพวกฉันมาสิ ว่าอาหารเนี่ยมันหายไปไหน ฉันสองคนเนี่ยหันหน้าคุยกันแค่แป๊บเดียว หันมาอีกทีอาหารมันก็หายไปแล้วอ่ะ หรือว่า ร้านแกมีขโมย
นั่นน่ะสิ สงสัยเราต้องป่าวประกาศให้โลกรู้แล้วล่ะ ว่าร้านอาหารร้านนี้เนี่ย สั่งอาหารแล้วไม่ได้กินอาหารอ่ะ
อย่านะครับลูกค้า ผมขอร้องเลยครับ อย่าทำอย่างนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเอางี้ดีไหมครับ ผมกลับไปบอกพ่อครัวให้ทำอาหารกลับมาเสิร์ฟใหม่ คุณลูกค้าใจเย็นก่อนนะครับ
ไปไปไป
นิวเยียร์ แกไปดูกล้องวงจรปิดกับฉันหน่อย
แกจะไปดูทำไม อย่าบอกนะ ว่าอาหารโต๊ะแปดหายอีกแล้ว
ก็เออดิ ฉันก็เอาอาหารไปเสิร์ฟตามปกติ แต่พอฉันแวบไปโต๊ะอื่นแค่แป๊บเดียว ลูกค้าตะโกนเรียกฉันว่าอาหารหายหมดแล้ว
หรือว่าร้านเราจะมีโจรขโมยอาหารจริง
นั่นไง แกเห็นไหม ฉันก็ถือถาดอาหารเสิร์ฟตามปกติ ฉันไม่ได้ขโมยอาหารลูกค้าเลยนะเว้ย
ๆแต่เสียดายอ่ะ กล้องที่ถ่ายเห็นลูกค้าเนี่ยมันเสีย ก็เลยไม่รู้ว่าอาหารมันหายไปได้ยังไง
เราจะเอายังไงกันดี เนี่ย ลูกค้าก็ขู่ด้วยว่าจะถ่ายคลิปประจานร้านเรา ว่าสั่งอาหารร้านเราแล้วไม่ได้กิน
เอาไงเอากันวะ เดี๋ยวฉันจะไปทำอาหารใหม่อีกรอบ แต่รอบนี้แกต้องจับตามองเอาไว้นะ ถ้าเห็นโจรมันขโมยอีก นายโทรแจ้งตำรวจไว้เลยนะ
ขอโทษที่อาหารหายไปตั้ง2 รอบนะครับคุณลูกค้า
แกแน่ใจนะ ว่ารอบเนี้ย อาหารจะไม่หายอีกใช่ไหม
แน่ใจครับ ทางร้านเราต้องขอโทษจริงๆครับ
ดี ถ้าอย่างนั้นเนี่ย แกก็เอาอาหารเนี่ยวางไว้ที่โต๊ะ แล้วแกก็กลับไปทำงานของแกได้แล้ว ไม่ต้องมายืนเฝ้า ฉันเก่ง
ครับ
พี่ รอบนี้เราต้องกินแล้วนะพี่แกลองกับกระเป๋ามันจะเต็มแล้ว
หูย ยัดไปอีกนิดไม่ได้หรอไม่เหลือที่เลยหรอ
มันจะเต็มแล้วจริงๆพี่ผมว่าพี่รีบกินดีกว่าเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยผมหาทางเอาอาหารไปเพิ่มให้ใหม่
เออ รอบนี้ยังได้ไม่เยอะเลยอ่ะ
กินกินกิน
ไอ้ นี่แกเอากุ้งเทมปุระกับซูชิของฉันไปเหรอวะ
เปล่า ฉันไม่ได้เอาอะไรไปทั้งนั้น ฉันมีธุระขอตัวนะ
เดี๋ยวก่อน ว่าแต่แกพอจะรู้บ้างไหมว่าใครเป็นคนเอาผ้าเช็ดโต๊ะไปคลุมกล้องวงจรปิดที่หันไปทางโต๊ะแปดบ้างไหม
เออ ฉันไม่รู้อะ มีคนทำแบบนั้นด้วยเหรอโหแย่จัง
แกแน่ใจนะว่าแกไม่ได้รู้เรื่อง ไม่ใช่แกเหรอที่เป็นคนเอาไปคลุมเอง แล้วก็แอบเอาอาหารไปอ่ะ
ไม่ใช่นะเว้ย ไอ้นิวเยียร์ แกจะมากล่าวหาฉันแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย แกก็เห็นว่าฉันเดินไปเสิร์ฟของฉันดีๆอ่ะไม่ได้มีพิรุธอะไรเลย
แกก็มีพิรุธอยู่นี่ไงแกสมรู้ร่วมคิดกับพวกมันใช่ไหม ถึงว่าล่ะเจ้านายบอกว่าอาหารร้านเราหายบ่อยๆ แกขโมยออกจากร้านไปใช่ไหมสารภาพมาซะดีๆ
ไม่ใช่นะเว้ย ไอ้นิวเยียร์ แกนี่จะเพ้อเจ้อไปกันใหญ่ละ แกจะมาใส่ร้ายฉันโดยที่ไม่มีหลักฐานไม่ได้นะเว้ย
เอะอะเสียงดังอะไรกันอะ
เออสวัสดีครับเอาเจ้าไอ้ไหว้คุณปอสินี่คุณปอเจ้าของร้านอาหาร
สวัสดีครับ
แล้วนี่โวยวายอะไรกันเนี่ยเสียงดังมาถึงหน้าร้านเลย
เออผมคิดว่าอาหารที่หายจากร้านเราบ่อยๆเพราะว่าเจ้าไอ้เป็นคนเอาไปครับนี่มันเพิ่งจะขโมยอาหารที่ผมเพิ่งวางไว้ไป
ผมไม่ได้ขโมยนะครับ ผมไม่รู้ว่าไอ้กล่องนี้เป็นของใคร คิดว่าจะเอาทิ้งก็เลยหยิบมาครับ
แต่กล่องนั้นมีชื่อฉันเขียนอยู่แกจะหยิบไปโดยไม่ถามฉันได้ไงวะ
หยุด พอเลยแล้วทั้งคู่เลย ไอ้ ฉันรู้เรื่องทุกอย่างแล้วนะ ว่าแกทำวีรกรรมอะไรลงไปบ้าง
หมายความว่ายังไงครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
ฉันสงสัยว่าทำไมตั้งแต่ฉันจ้างแกมาทำงานเนี่ยของในร้านฉันมักจะหายไปบ่อย ซึ่งฉันก็เห็นในกล้องวงจรปิดหมดแล้วล่ะ ว่าแกเนี่ยเป็นคนแอบเอาของไปโดยที่ไม่เอามาคืน แต่พอฉันรู้ว่ามีการขโมยอาหารเกิดขึ้นในร้านด้วยเนี่ย ฉันก็เลยไปค้นหาความจริงมา
หมายความว่ายังไงครับ
ก็ฉันแอบปลอมเป็นลูกค้าแล้วก็นั่งดูการกระทำของแกแล้วก็ไอ้หัวขโมยสองคนนั้นไง
นี่พวกคุณลุมผมเหรอ อย่ามาโบ้ยความผิดกันนะครับ งั้นเอาหลักฐานมาโชว์สิครับ
เมื่อวันก่อนเนี่ยฉันไปเดินตลาดมา แล้วไอ้หัวขโมยตัวแสบสองคนนั้นเนี่ยก็ขายไอ้นี่ในราคาที่ต่ำกว่าร้านเราครึ่งหนึ่ง ฮัลโหลว่าไง ฮะ ร้านเราโดนขโมยอาหารเหรอ แล้ว ใครขโมยไปอะ ได้โอเคเดี๋ยวฉันจะลองตรวจสอบดู โอ้ย เกิดเรื่องอีกแล้ว ทำไมอาหารพวกนี้มัน หน้าตาเหมือนของร้านเราเลยวะ
ว่าไงคะคุณลูกค้าสนใจรับอะไรดีคะ สปาเกตตี้ก็มีนะคะสเต็กก็มีกุ้งเทมปุระก็มีเป็ดปักกิ่งก็มีจ้ะ
ใช่ครับ รับรองว่าราคาถูกมาก และที่สำคัญเนี่ยนะครับ อาหารเราเนี่ยอร่อยระดับมิชลินสตาร์เลยนะครับ <laughs> ผมมั่นใจว่าคุณลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ยกลับมาซื้ออีกแน่นอนครับ
เอ่อ เป็ดปักกิ่งกล่องนี้ราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
เป็ดปักกิ่งเหรอคะตัวละ200เองอะค่ะรับไหมคะแค่200เอง
ทำไมมันถูกกว่าเราตั้ง300อ่ะ หรือว่า ไอ้พวกนี้มันจะขโมยมา เออแม่ค้าครับคืออาหารพวกเนี้ยแม่ค้ารับมาจากไหนล่ะครับ
อ๋อคือทั้งหมดเนี่ยคือพวกเราทำเองครับ ใช่ไหมพี่แอน
ใช่ค่ะพวกเราทำเองอะค่ะคุณลูกค้าจะรับกี่กล่องดีคะ
นิวเยียร์ ในฐานะที่นายเนี่ยเป็นพ่อครัวประจำร้านฉัน ไหนลองตอบมาสิว่า อาหารเนี่ย มันเหมือนกับของร้านเราไหม
เหมือนกันครับ มีแค่ร้านเราที่ใช้ซอสแบบนี้
ไอ้ ฉันจะให้แกเนี่ยพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง
พิสูจน์ยังไงเหรอครับ
เย็นนี้แกต้องไปตลาดกับฉัน
อ้าวไอ้
เฮ้ยว่าไงสมาชิกใหม่แห่งแก๊งหัวขโมยที่เจี๊ยบยนที่สุดในประวัติศาสตร์
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
คุณลูกค้ารับอะไรเพิ่มไหมครับ
แกอยากได้เงินเดือนเดือน20,000ป่ะ
20,000คุณลูกค้าหมายความว่าไงครับ
เบาๆเดี๋ยววะเดี๋ยวก็ได้ยินกันทั้งร้านหรอกแกต้องถามเลยมากตอบฉันมาว่าอยากได้ไหม
ดี ถ้าอย่างนั้นเนี่ยหลังเลิกงานเนี่ยพวกฉันจะไปรอแกที่สวนสาธารณะใกล้ๆกับร้าน แล้วแกก็ไปเจอฉันที่นั่น เดี๋ยวฉันจะบอกรายละเอียดแกเอง งานง่ายๆ เงินดีๆ แค่แกเนี่ยทำตามที่ฉันบอก ทุกอย่างที่แกอยากได้แกก็ได้หมด
ผมขโมยเพิ่มมาให้ครับ กุ้งเทมปุระกับซูชิครับ
แหมไอ้ นี่แกทำพวกฉันประทับใจอีกแล้วนะเนี่ย
นี่ไอ้ถ้าแกทำแบบนี้ทุกวันเนี่ยนะเดี๋ยวฉันเพิ่มตังค์ให้เอาไหม
ขอบคุณครับ ผมขอถามได้ไหมครับ ทำไมพวกพี่ถึงเลือกมาขโมยของร้านนี้หรอครับ
ทำไมอะเหรอ ก็พวกฉันติดการพนันไง เงินมันใกล้จะหมดอะก็เลยต้องหารายได้เสริมนี่ไง <laughs> ออกเลขอะไรดีนะ พ่อค้าวันนี้ออกอะไรอะ
นึกแล้วเชียวว่าพี่ยังอยู่ที่นี่ นี่พี่ยังไม่จบกับไอ้ลอตเตอรี่บ้านี่อีกเหรอฮะ
โอ้ย ฉันขอถูกรางวัลสักงวดหนึ่งเหอะ ฉันยังไม่ถูกเลยสักตัวหนึ่งเนี่ย
ก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
ถูกอะไรของแก แกก็เห็นอยู่ว่าฉันไม่ถูกเลยสักตัวหนึ่ง
ก็ถูกแดกไงพี่ <laughs>
ไอ้น้องเวนแหมว่าแต่ฉันดูตัวแกเหอะ แทงบอลน่ะ ถูกบ้างยังฮะ
โอ้ถูกได้ตั้งหลายงวดแล้วพี่เตรียมตัวไว้เลยน้องพี่เนี่ยกำลังจะได้เป็นเศรษฐีแล้วเว้ย
อ๋อเหรอ <laughs> แล้ววันนี้มาหาฉันทำไมฮะ อย่างแกเนี่ยนะ ก็ไม่พ้นมาขอเงินฉันกินข้าว
แหมพี่สิ้นเดือนมันก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆอ่ะ
แกเนี่ยนะ จะสิ้นเดือน ต้นเดือน กลางเดือน แกก็จนอยู่ดี รอบนี้จะเอาเท่าไหร่ แต่บอกไว้ก่อน ให้ไม่เกิน500เว้ย
ฮะ
ก่อน
อุ๊ย
ใช้หนี้อะไรกันครับพี่ เงินเดือนนี้ผมยังไม่ออกเลย ก็ใช่พี่ ร้านอาหารหรูก็จริง แต่ผมได้เงินเดือนแค่8,000เองนะครับ พี่ก็ใจเย็นๆหน่อย เดี๋ยวผมหามาคืนให้ครับ ครับครับ <sighs> ก็ทวงอยู่ได้ แล้วเจ้าของร้านนี่ก็น่าเลือดซะจริง ค้างจ่ายมันตั้ง3 งวดแล้วเนี่ย กะจะค้างยังชาติหน้าเลยมั้ง
โอ้ยพี่ ฉันคิดแผนอะไรดีๆออกแล้ว
อะไร แกคิดอะไรของแก ทำไม จะเข้าไปขโมยเงินในร้านอาหารเขาไง
โอ้ยแผนแบบนั้นมันกระจอกฉันไม่ทำหรอก นี่ อ่ะงงงงง
อะไร
อ๋อ แค่นี้เองเหรอครับ
ทำไมวะ แต่ก็นะ กลโกงของฉันเนี่ยมันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยไม่โดนจับได้หรอกป่านนี้เนี่ยนะเจ้าของร้านเนี่ยมันร้องไห้ขี้มูกโป่งมาแล้วล่ะ <laughs> ต้องงี้ดิวะพี่
อุ้ย คุณตำรวจมาจับพวกเราทำไมเนี่ย
จับทำไมเหรอ ก็นี่ไง
เฮ้ย
เบเร็วๆหน่อยสิ เดี๋ยวคนมาเห็นเข้าแล้วก็ซวยกันพอดีอะ
นี่ผมก็รีบๆอยู่นี่ไงแป๊บนึงดี
ผมขอจับคุณทั้ง3คนข้อหาลักขโมยของผู้อื่น
อ้าว ไอ้ หมายความว่าไง นี่แกหักหลังพวกฉันเหรอ ฮะ
เปลี่ยนฉันไม่อยากโดนจับอ่ะหนีแล้วพี่
เฮ้ยไปเร็ว
เฮ้ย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 ปล่อยเฮ้ยปล่อยฉันนะเว้ยเฮ้ยตำรวจบ้าเฮ้ย
ปล่อย ปล่อยน้อยบอกให้ปล่อยไง
ผมจะปล่อยไปไม่ได้หรอกครับ พวกคุณน่ะเพิ่งสารภาพความผิดทั้งหมดเอง แล้วคิดว่าผมโง่นักหรือไงฮะ ต่อให้พวกคุณเนี่ยจะลำบากการเงินมากแค่ไหนอ่ะแต่คนอื่นน่ะเขาก็ลำบากเหมือนกันนะครับ เห็นใจคนอื่นเขาบ้างสิ
ไอ้
เฮ้ย
เย้ ต่อไปฉันจะมีฟาร์มไก่เป็นของตัวเองแล้ว ขอบคุณพี่มากนะจ๊ะ ขอบคุณจริงๆ
ถ้าจะขอบคุณเนี่ย ขอบคุณประตูวิเศษดีกว่า ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย
ขอบคุณนะจ๊ะ เจ้าประตูวิเศษ
หนึ่งคนจะโยนของผ่านประตูได้แค่หนึ่งครั้ง นายต้องเดินอ้อมประตูไปทางนู้น
อ๋อจ้ะจ้ะได้จ้ะ ฉันจะเดินอ้อมประตูไปนะจ๊ะ
คิวต่อไปจ้ะ
ฉันจ้ะ
จะมาใช้ประตูวิเศษ ทำไมถึงมาตัวเปล่า
อ๋อ ฉันไม่ได้มาตัวเปล่าจ้ะ ฉันมีน้ำแดงมาด้วย
รู้ใช่ไหมว่าลอดประตูได้แค่ครั้งเดียว
รู้จ้ะรู้ ฉันเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินน้ำอัดลมมากเลย แต่ว่าตอนเนี้ยมันยังไม่สิ้นเดือนเลยอ่ะ ฉันไม่มีเงินซื้อเพิ่มเลยจ้ะ เออแล้วเนี่ยมันก็เป็นน้ำแดงขวดสุดท้ายที่ฉันมีด้วยอ่ะ ฉันขอโยนน้ำแดงข้ามประตูไปได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะ อยากโยนอะไรก็โยนเลย
โห เยอะแยะเลย
เดินผ่านประตูไม่ได้นะ ต้องเดินอ้อมไปทางนู้นจ้ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
เฮ้ย พวกนั้นมันทำอะไรกับประตูวะ ทำไมของมันเพิ่มขึ้นได้อะ นี่มันเรื่องจริงหรือว่าฝันไปวะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ้ยเจ็บจริงนี่หว่า อุ้ยสงสัยเรื่องจริงอย่างนี้ต้องลองสักหน่อยแล้วมั้ง
ฉันเอาของที่เตรียมมาลอดประตูได้จริงๆใช่ไหม
ได้ เอาของที่เตรียมมาออกมาได้เลย
ฉันเอา iPhone ข้ามประตูได้จริงๆใช่ไหม
ใช่ แต่ว่ารอดได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะ
โอ้ my god มี iPhone เพิ่มขึ้นมาจริงๆด้วย แบบนี้ฉันเปิดแผงขายมือถือได้สบายๆเลย โห ช่างมหัศจรรย์อะไรแบบนี้ ขอบคุณสวรรค์ ขอบคุณ ขอบคุณ
มีใครจะใช้ประตูอีกไหม
เอ้ยมีเดี๋ยวก่อนมี ฉันขอใช้ประตูนี้หน่อยดิ
ได้ แค่เอาของเนี่ยโยนเข้าไป ของก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้น
เออ จริงเหรอแต่ว่าฉันมีแค่ส้มผลเดียวเองนะถ้าโยนเข้าไปแล้วมันจะได้จริงเหรอ
ถ้าไม่เชื่อก็ลองดู
เฮ้ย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 โอ้โอ้โอ้ยเต็มเลย
ประตูนี้รอดไม่ได้ ต้องเดินอ้อมทางนู้น
อ่ะ เฮ้ย ไอ้ประตูนี่มันก็เจ๋งดีเหมือนกันนะเว้ยส้มที่โยนเข้าไปเนี่ยเหมือนกันหมดทุกลูกเลย ทำไมเราไม่เอาของแพงๆเนี่ยมาโยนเข้าไปในประตูบ้างวะ เผื่อจะได้ของดีๆเนี่ยเก็บไว้เยอะๆเลย <laughs> เก็บก่อนอุ้ยเอานี่ อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่คุณ เดี๋ยวฉันไปธุระแป๊บหนึ่ง ฉันฝากดูแลประตูชั่วคราวได้ไหม
ได้เลยจ้ะเดี๋ยวจะดูแลให้เป็นอย่างดีเลย
ขอบใจจ้ะ
คราวนี้แหละฉันจะรวยแล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างงี้วะเฮ้ยแล้วเงินฉันอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วสร้อยแหวนเงินทองฉันอะเฮ้ยมันหายไปไหนหมดวะเนี่ยแล้วฉันมาอยู่ในสภาพนี้ได้ไงวะ
ทำไมสภาพนายเป็นแบบนี้อ่ะ
โอ้ไงประตูบ้าเนี่ยมันขโมยของฉันไปหมดเลยอ่ะฉันอุตส่าห์กลับบ้านไปเอาของแพงๆเพื่อมาล่อที่นี่เนี่ยแต่พอฉันเดินผ่านประตูอ่ะของมีค่าแล้วก็เงินหลายล้านอ่ะมันหายวับไปกับตาเลยอ่ะโอ้ยจะทำยังไงดีทีนี้หมดตัวแล้วอ่ะ
ตายจริง นี่ฉันลืมบอกนายไปเหรอ ว่าประตูวิเศษเนี่ย จะใช้ได้แค่คนละครั้ง นายโยนส้มไปแล้วหนึ่งครั้ง แล้วถ้าเกิดว่านายเอาของมีค่ามาโยนอีกอ่ะ ประตูวิเศษอ่ะก็จะแสดงผลตรงข้ามอย่างที่นายเจอตอนนี้ไงล่ะ
โอ้ยแล้วทำไมแกไม่บอกฉันตั้งแต่แรกวะแบบนี้เนี่ยแกต้องรับผิดชอบ เฮ้ยเฮ้ยกลับมาก่อนเฮ้ยเจ๊เฮ้ยเฮ้ยจะหนีไปไหนวะเฮ้ยเฮ้ยกลับมาก่อน เฮ้ย หายไปไหนวะ เฮ้ย หายไปได้ไงเนี่ย หมดตูดเลยอ่ะเฮ้ยเจ๊หายไปไหนวะ เงินฉัน